เทศกาลเด็กและเยาวชนที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26-29 กันยายนที่ผ่านมา ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สืบเนื่องจากผู้ว่ากทมมีนโยบายกรุงเทพ9ด้าน9ดี มิติบริหารจัดการดี นโยบายสภาเมืองคนรุ่นใหม่ โดยมีกิจกรรมมากมายค่ะ ทั้งบูธกิจกรรมของเด็กและเยาวชน กิจกรรมทอล์กโชว์ การแสดงละครใบ้และกิจกรรมการร้องเพลงของน้องเยาวชนอีกมากมาย ซึ่งมีเด็กและเยาวชน สมาชิกสภาเมืองคนรุ่นใหม่ ภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 2,000 คนเลยค่ะ
นโยบายของท่านผู้บริหารกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ ท่านก็ได้ให้นโยบายว่าเราต้องการอยากให้มีพื้นที่สำหรับเด็กและเยาวชนได้มีการแสดงออกนะครับ ก็เลยมีการจัดตั้งสภาเด็กและเยาวชนนะครับ มีการจัดตั้งสภาเมืองคนรุ่นใหม่นะครับ ภายในงานก็จะมีเวทีการแสดง ซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่มาโชว์มาแสดงออกนะครับ แล้วก็จะมีการออกร้านค้ามีการนำเสนอในภาพรวม ๆ ของการแสดงทั้งหมดนะครับ เป็นกิจกรรมที่น้องๆ มีอะไรบ้างเอ้า
มีทั้งมีด้านล่างชั้น L นะคะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการศึกษาสุขภาพกายใจ แล้วก็การมีส่วนร่วมค่ะ แล้วก็มีชั้น 5 คือห้อง auditorium นะคะ จะเป็นการแสดงละครเวทีใบ้ค่ะ แล้วก็มีบูธข้างหน้าค่ะ จะเป็นการแสดงโชว์ความสามารถ แล้วก็จะมีร้านค้ามาขายของค่ะ